ได้เตรียมไว้ให้อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะครับให้ทุกคนนะครับว่าสรงน้ำพระร่วมกัน
พระอธิการสวัยนะครับจะพานำพาญาติโยมนะครับส่งน้ำพระเดชพระคุณหลวงตาตลอดถึงครูบาอาจารย์นะครับจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนำโดยพระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนี่นะครับนี่
นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเจ้าภาพนะครับมีงาน
เด้อนะครับ
วัดหรือว่างาน
แต่ไม่ได้สงตัวนะครับสงแค่มือนะครับ
เวลาพิเศษนะครับ สองกองนะครับให้แก่
เด้อนะครับนี่นำ ถาดนะครับมาลองน้ำนะครับนี่
บรรพบุรุษนะครับแก่ ในห้องพระปีนะครับ
นึกว่าจะได้สงทั้งตัวนะครับ วันนี้ นะครับหลวงพี่จักริดนะครับกราบอาราธนาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยญาติโยมนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับเนี่ย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับพูดก็
นะครับลำดับแรกก็เรียนเชิญเจ้าภาพก่อนนะครับ
หลงหน้าหลงหลังนะครับเนี่ย โยมแม่อาวรณ์นะครับ
พระ
ญาติของหลวงพี่แดดนะครับ
อาจารย์เจ้าภาพ
นี่นะครับคณะสงฆ์จะสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับแต่ว่าสงมือนะครับมัน
ครูบาอาจารย์ตามลำดับนะครับ
ยังไม่ถึงใจนะครับต้องสงตัวนะครับ
นะครับ เจ้าภาพจะคอยตามมานะครับลูกหลานตักน้ำนะครับน้ำ
คณะสงฆ์ของบ้านจิกดูนะครับ
หอม นะครับเตรียมมาแล้ว
อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ขอส่งน้ำพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับนี่ แต่ไม่ได้สงตัวนะครับยังหวั่นใจถ้าสงตัวนี่คงจะไม่ได้ฉันเพลแน่นอนนะครับ มีสามเณรน้อยด้วยนะครับ
นะครับสำหรับวันนี้เจ้าภาพได้รับเมตตาจากพระครูภาวนากิจจาธรนะครับหลวงตาเกษม นะครับเจ้าอาวาสเขาบอนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลหนองแก้วนะครับใน ความเมตตานะครับมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับใน
คือเข้มเด้อเตี้ย สามเณรน้อยนะครับ
งาน เวลาพิเศษนะครับโรงงานหดสองกองนะครับในมือนี้นะครับวันที่ สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
สงตรงมือนะครับสรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงตานะครับสงเพราะเป็นพิธีนะครับ
ขอเรียนเชิญนะครับนิมนต์นะครับ พระ ทุกรูปนะครับวัดพระโพธิ
โดยปกติแล้วจะสงทั้งตัวนะครับแต่วันนี้สง
วัด ป่าที่ดูหรือว่าวัด
นี่นะครับพระอาจารย์อธิการสวัยนะครับ
ที่ดูนะครับนิมนต์พระทุกรูปนะครับสงน้ำ
เมตตาสรงน้ำพระอาจารย์สมุทัยโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพระอาจารย์เด้อขอโทษได้หลายเด้อครับเด้อ
นะครับ
นะครับห่วงโทรศัพท์ด้วยนะครับ <laughs> นิมนต์มานั่งซะครับเดี๋ยว นิมนต์ขึ้นมาซะครับ เด้อนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ นี่มาสงตะรูปแรกนี่มาครับก่อนมาหลวงปู่ เออ ขออนุญาตนะครับถ่ายภาพไปด้วยสรงน้ำไปด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อหลวงปู่เด้ออยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานตลอดไปเด้อ
เจ้าภาพนะครับ ประมอนในอาวร
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเด้อความแม่ครูบาอาจารย์
แล้วก็ มุนะครับบอ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้
ก้อนซื้อบอเก็บก้อนนะครับมา
อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สงน้ำพระ เพื่อเป็น
ขออนุญาตเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สิริมงคล ต่อเจ้าของต่อครอบครัวนะครับ
ขออนุญาตเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับเด้อ
ลูกหลานรวมพี่น้องนะครับที่มาทำบุญรวมกัน
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
มองของแต่ก็นั่ง
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
เนี่ยน้อย
ขออนุญาตใช้สองมือก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นบาปนะครับ